สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าตรงที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตตรงสินทรัพย์ค่ะ เลือกคำนวณค่าเสื่อมค่ะ แล้วก็เลือกปีแล้วก็เดือนนะคะ เลือกวันเดือนหนึ่งนะคะ ถึงเดือนหนึ่งค่ะ จากนั้นกดร้องขอได้เลยค่ะ ระบบขึ้นกำลังตรวจสอบนะคะ ให้เราติ๊กออกได้เลยค่ะ คำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อมก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราติ๊กออกได้เลยค่ะ จากนั้นเรากดย้อนกลับไปนะคะ เลือกตรงรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาค่ะ เลือกปีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเดือนก็เดือนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ถึงเดือนหนึ่งค่ะ ประเภท Export File นะคะ จะมี พี ดี เอฟ และก็ Excel แต่เราเลือกเป็น พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นกดร้องขอได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จากนั้นกด Yes ได้เลยค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดติ๊กออกนะคะ เราได้รับรายงานค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอแล้วนะคะ กดตกลงค่ะ จากนั้นเราก็ดูรายละเอียดนะคะ ค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานะคะ ค่าเสื่อมราคายกมาก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์ห้า แล้วก็ค่าเสื่อมราคาของเดือนนี้ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าบาทจุดห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ จากนั้นก็กลับมาตรงที่ Smart Biz นะคะ กดย้อนกลับมาตรงหน้าแรกค่ะ จากนั้นเลือกข้างบนนะคะ จะเป็นบันทึกรายการรายวัน เรามาเช็คนะคะว่า ค่าเสื่อมราคาเราบันทึกเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือระบบเนี่ยบันทึกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ